โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ วันนี้เป็นวัน <coughs> วันชดเชย วันหยุด แรงงาน และเป็นวันวันพระใหญ่ เป็นวันอุโบสถศีล เป็นวันที่ <coughs> ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ ตั้งใจมาที่วัด เพื่อจะได้ พักผ่อน ทางกายและพักผ่อนทางจิตใจด้วย ก็พักผ่อนทางกายก็พักแรงกาย เราได้ใช้กายนี้ก็ก็มากพอสมควรแล้ว เราก็จะได้หยุด พัก แล้วเราจะพักผ่อนทางจิตใจ การพักผ่อนทางจิตใจ ก็มีหลายแบบ ก็พักผ่อนแบบเพลิดเพลิน สนุกสนานหาความสุข แบบโลก ในการพักผ่อนแบบนั้น ก็มีแต่ความเสื่อมเข้ามา แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแนะนำให้พักผ่อนอีกประเภทหนึ่ง คือพักผ่อนในบุญพักผ่อนในศีลพักผ่อนในสมาธิกรรมฐาน นี่เป็นการพักทางจิตใจที่เป็นคุณ เป็นประโยชน์เป็นบุญเป็นกุศล สั่งให้จิตใจ มีความ ชุ่มชื้นเกิดขึ้น เกิดความเอิบอิ่มในสุข เกิดความสบายใจขึ้นมา เป็นการพักผ่อนทางจิตใจที่มีคุณค่ามาก เลยวันนี้ <coughs> ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ มาที่วัดเพื่อพักทางกายและพักผ่อนทางจิตใจถูกต้องดีงามตามที่พระพุทธเจ้าแนะนำไว้ เพราะเราเอาพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ท่านก็ได้แนะนำ ให้เป็นคนที่ รู้จักวัดรู้จักวารู้จักบุญรู้จักกุศลรู้จักความดีรู้จักสิ่งที่ <coughs> เป็นศีลเป็นธรรม เพื่อนำความสุขแก่ตนและนำความสุขแก่ครอบครัวของตนและนำความสุขแก่ชีวิตและก็นำความสุขแก่สังคมด้วย ก็เป็นการสั่ง หนทางอันประเสริฐในชีวิตของเราให้ดำเนินชีวิตในทางดี ให้ดำเนินชีวิตในทางกุศล ดำเนินชีวิตเพื่อเกิดบุญ กุศลขึ้นมา และเพื่อความสบาย และพระพุทธเจ้ายังสอนกรรมฐานกรรมฐานหนึ่ง เรียกว่าเทวานุสติกรรมฐาน เทวานุสติกรรมฐานก็เป็นกรรมฐานที่ว่า สอนให้พวกเรา ระลึกถึง สัตว์ที่เกิดในภพภูมิภูมิที่สูงคือเกิดในสวรรค์เกิดใน ชั้นเทพแล้ว และคิดถึงกฎแห่งกรรมว่าเขาได้ทำความดีอะไรบ้าง ที่จะเกิดในภพภูมิอย่างนั้น ก็แสดงว่าเขาเป็นคนใจบุญสุนทรทาน เป็นคนมีศีลมีธรรม ตายแล้วเกิดเป็นเทพ มีเมตตามี กรุณาเป็นหลักธรรม ทางจิตใจ ก็เกิดเป็นเทพ ก็เกิดเป็นเทพเพราะคุณงามความดีเพราะบุญบารมีนั้นเอง นั่นก็ทำให้เราเกิดศรัทธาเมื่อเราลึกถึงว่าสิ่งที่ เป็นเทพนั้นก็เกิดในภพภูมิที่สูงเพราะคุณงามความดีเพราะการประพฤติปฏิบัติตามคุณงามความดีนั้น ถ้าหากว่าเราเองประพฤติปฏิบัติตามความดีนั้นเราก็เกิดเป็นเทพได้เหมือนกัน แต่ว่า แม้แต่พระพุทธเจ้าได้แม้ว่าพระพุทธเจ้าได้สอนเทวานุสติกรรมฐาน ท่านไม่ได้สอนให้หลงเรื่องเทพ ไม่ได้สอนให้เราหลงเรื่องภพภูมิอย่างนั้นด้วย เพราะท่านบอกว่าทุกภพทุกภูมินั้นทุกชาตินั้น เป็นของมลทินเป็นของสกปรก จะเกิดภพใดภูมิใด ก็ถือว่า ทุกข์แล้วเกิดทุกข์แล้ว เกิดความทุกข์ขึ้นมา ท่านเมื่อท่านเปรียบเทียบเหมือน อุจจาระ อุจจาระไม่ได้นิดเดียวมันเหม็นมันสกปรกมาก มันน่าเกลียด ท่านก็เปรียบเทียบ ภพภูมิแต่ละภพแต่ละชาติ ไม่ว่าเป็นภพชาติที่สูงกว่ามนุษย์ เช่นเป็นชั้นพรหมก็ดี ชั้นเทพก็ดีชั้นเทวดาก็ดี ก็ยังเป็นภพชาติอยู่ ท่านเปรียบเทียบเหมือนอุจจาระจะเกิดในภพชาติใดมันก็ยังเป็นทุกข์ ยังเต็มโดยความทุกข์ ไม่ว่ามันเสวยสุขอยู่พักหนึ่งก็ต้อง หายจากความสุขนั้นแล้วก็เกิดเป็นความทุกข์อีกขึ้นมาก็เลยการเกิด การเกิดนั้นก็เป็นทุกข์ ท่านก็เลยไม่สรรเสริญการเกิดในภพใดภูมิใด และท่านเป็นผู้รู้แจ้งโลกรู้ความจริงโลก เป็นที่พึ่งที่อาศัยของอินทร์พรหมเทพเทวดาทั้งหลาย ท่านก็เลยจะไม่ให้เรา เอาอินทร์พรหมเทพเทวดาเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง เป็นที่ยึดที่เหนี่ยวทั้งจิตใจ เพราะอินทร์พรหมเทพเทวดายังมีกิเลสอยู่ เต็มโดยกิเลสอยู่ ไม่เป็นพระอริยเจ้าที่หมดสิ้นจากภพต่อไป ก็ยังมีอาสวะกิเลสในจิตใจอยู่แต่อาจจะละเอียดก็ได้ แต่ว่ายังมีอยู่ ก็เลยท่านไม่ให้อันนี้เป็นสรณะเป็นที่พึ่งของเรา ก็เลยผู้ที่ยึดหลักแกนศาสนานั้น ก็จะดูออกได้ว่าอันไหนสิ่งที่ควรยึด ยึดเหนี่ยวเป็นหลักเป็นเกณฑ์ในการเลี้ยงชีวิตและตั้งเป้าหมายในชีวิตได้ และอันไหนก็ไม่ไม่ควรจะยึดหลักไว้ ไม่ใช่ว่า ก็ไม่เคารพความดีของเทพ เคารพอยู่ แต่ไม่หลง ถือว่าดีอยู่ แต่ไม่ใช่ที่พึ่งของเรา คือมันไม่เป็นของแท้ไม่เป็นของบริสุทธิ์ ไม่เป็นของสะอาดสมบูรณ์บริบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเราก็รู้ว่าเออมันก็ดีแต่ดีระดับนั้น ไม่ใช่ที่พึ่ง ของคนคนที่เข้าใจเรื่องหลักศาสนา เพราะหลักศาสนานั้นเพื่อเกิดการการเกิดทุกข์ แต่ส่วนมากชาวโลกก็ไม่อยากเกิดทุกข์ ไม่อยากเกิดทุกข์อยู่ มันก็ยังหวังรอยยังหวังสุขยังหวังสบายยังหวังความเจริญอยู่ ก็คิดแบบชาวโลก อาตมาฟังเทศน์หลวงพ่อชานั่นน่ะตอนเช้านี้นะตอนตีสี่ฟังท่านเทศน์เป็นภาษาอีสานท่านก็โอ้ท่านก็พูดอยู่ ท่านก็ว่าโอ้ด้วยนะ อ่าเหมือนมีคนอยู่ในบ้าน และบ้านนั้น กำลังไฟไหม้ บ้านนั้น กำลังจะทุกการเผา ไฟกำลังลุก แล้วกำลังเผาทั้งบ้านทั้งหลังบ้านทั้งหลังเลย และมี ผู้หวังดี ต่อเจ้าของบ้านนั้น อยู่ข้างนอกบ้าน และตะโกนร้องเรียก ให้เจ้าของป้าบ้านให้ตื่นขึ้นมา เพราะคนที่อยู่ข้างนอกเข้าไปในบ้านไม่ได้ ไฟมันร้อนไฟมันลุกแล้วกำลังจะไหม้บ้าน แต่เขาหวังดีต่อเจ้าของที่ยังอยู่ในบ้านเขานอนหลับอยู่ ก็เลยร้องเรียกให้ลุกให้ตื่นให้รีบออกจากบ้านที่กำลังไฟไหม้อยู่ และเจ้าของบ้านก็ตื่นขึ้นมา เห็นบ้านตัวเองกำลังจะเป็นเปลวเป็นไฟนั่นแหละ อ่าร้อนทั้งหลังเลยนะ ถ้าไม่รีบออกจะตาย แต่คิดว่า เดี๋ยวกินข้าวก่อน เดี๋ยวดื่มน้ำก่อน เดี๋ยวดูโทรทัศน์ก่อน เดี๋ยวสักพักหนึ่งนั่นนะก่อนไฟไหม้ลุกไหม้ทั้งบ้านเดี๋ยวจะลง เพราะมันยังห่วง ห่วงของกินห่วงความสุข ห่วงความสบาย ก็เลยไม่รีบออกจากบ้าน คนที่หวังดีอยู่ข้างนอกตะโกนอ้าวรีบลงเถอะรีบลงเถอะ บ้านกำลังไหม้อยู่ รีบออกมา ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอกินข้าวก่อน ดูข่าวโทรทัศน์ก่อน เดี๋ยวพักสักหน่อยก่อน จะพองก็พองเจ้าของบ้านก็ว่าอย่างนั้น เราจะถือว่าเป็นคนฉลาด รู้เรื่องเหตุการณ์หรือไม่ เป็นคนมีปัญญาที่จะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าหรือเปล่า เป็นคนมีสติปัญญาหรือไม่เปล่า ก็เป็นคนหลง ติดสุขอยู่นั้น เดี๋ยวไหม้ไฟไหม้ลุกก็ออกมาได้ตายเท่านั้นล่ะ หลวงพ่อท่านก็เปรียบเทียบ เหมือนคนที่อยู่นอกบ้าน ก็เหมือนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านอยู่นอกบ้านอยู่อยู่นอกโลก เป็นผู้รู้รอบโลกนอกโลกเหนือโลก รู้สามแดนโลกธาตุนี้ พอท่านเห็นโลกนี้มันกำลังจะไหม้มันร้อนมันกำลังเผาโดยทุกข์ กำลังเผาโดยความแก่เจ็บตาย ความแก่เจ็บตายเผาพวกเรา แต่ว่า ผู้อยู่ในโลกนั้นจะเป็นผู้ฉลาดหรือไม่ พระพุทธเจ้าท่านอยู่เหนือโลกนอกโลกแล้ว แต่ท่านก็ได้สอนเราว่าให้รีบออกจากโลกนี้มันร้อนมันกำลังไฟลุกมันกำลังไหม้ ไหม้ด้วยอะไร ไหม้ด้วยความแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายนั้น เป็นไฟไหม้ใหญ่ เป็นภัยหลวงเป็นภัยมหาศาล ที่ทุกคนก็ต้องสัมผัสอยู่ ที่จะมาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอยู่ ถ้าเราไม่รีบหนีรีบลุก ออกจาก บ้านนั่น ก็ตายเท่านั้นล่ะ ไม่เหลือ พระพุทธเจ้าจะไปตึงเราออกจากโลกก็ไม่ได้ จะไปจูงแขนของเราออกจากโลกไม่ได้ ก็มีแต่สั่งสอนเราให้รีบลงจากบ้านซะ รีบออกจากบ้านซะมันกำลังไหม้มันกำลังร้อนมันกำลังจะอันตรายเดี๋ยวตาย อ่า แต่บางคนบอกว่าเออเดี๋ยวก่อน ขอกินข้าวก่อน อ่าค่อยคุยกับลูกก่อน อ่า ค่อยดูโทรทัศน์ก่อน หมายถึงว่ายังไม่เห็นภายในวัฏสังสาร ยังไม่เห็นโทษยังหลงโลก ยังติดอยู่ อันนี้นะเปรียบเทียบว่า หลวงพ่อท่านก็เทศท่านก็เปรียบเทียบเหมือนคนที่ว่า รู้จักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ แต่ยังไม่ยอมปฏิบัติ ไม่ยอมมาวัดไม่ยอมมาวาไม่ยอมทำบุญทำทานไม่ยอมถือศีล ไม่ยอมนั่งสมาธิไม่ยอมฟังเทศน์ฟังธรรม ไม่ยอมเห็นภายในวัฏจักรวัฏสงสารไม่ตามเงินชีวิตเพื่อดิ้นรนเพื่อออกจากภัยของวัฏสงสาร แต่ผู้ที่ฉลาด ยอมรับได้ยินเสียงพระพุทธเจ้าตะโกนว่าตื่นซะ ความตายก็มีอยู่ความแก่ก็มีอยู่ความเจ็บก็มีอยู่ การเวียนว่ายเกิดก็มีอยู่เป็นทุกข์มหาศาลเป็นทุกข์ใหญ่ที่เกิดจากความโกรธความโลภความหลง เราก็เลยตื่นตัว และดิ้นรน ดิ้นรนที่จะออกจากบ้าน การดิ้นรนที่จะออกจากบ้านนั้นเรียกว่า เป็นผู้ปฏิบัติธรรม เป็นผู้ที่ดิ้นรนที่จะสั่งความดี ดิ้นรนที่จะสั่งให้เป็นคนที่ไม่มีศีลให้เป็นคนมีศีล เป็นคนที่ไม่เอื้อเฟื้อสุนทรทานให้เป็นคนที่เอื้อเฟื้อสุนทรทานทำบุญทำทานเต็มที่ตามกำลังทรัพย์กำลังกายกำลังใจของตน และเป็นคนที่ดิ้นรนที่จะ ทำให้จิตเป็นสมาธิทำให้จิตสงบ เพื่อจะระงับอาสวะกิเลสให้ได้ เป็นคนที่ดิ้นรนเพื่อจะระงับความโกรธ เพื่อจะระงับความโลภระงับความหลงที่อยู่ในหัวใจของเรา ให้ได้ นั่น นี่เรียกว่าเป็นผู้ที่ เชื่อพระพุทธเจ้าดิ้นรนที่จะหลุดจากบ้านที่กำลังไฟไหม้อยู่ และดิ้นรน ในทางที่ถูก บางคนเกิดความทุกข์ขึ้นมาดิ้นรนในทางไม่ถูกก็มีเคยอ่านไหมในหนังสือพิมพ์ คนเกิดนะเศรษฐกิจวิปริตก็เอาละไปฆ่าลูกฆ่าเมียฆ่าตัวเองตาย นี่เรียกว่าดิ้นรนเหมือนกัน แต่ดิ้นรนแบบโง่ดิ้นรนแบบตกนรกดิ้นรนแบบไม่ถูกทางเลย แต่ผู้ฉลาด นะได้ยินพระพุทธเจ้าเรียกเราให้ออกจากบ้านก็ตื่นตัวแล้วพยายามดิ้นรนตามอริยมรรคแปด อ่า โดยมีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเป็นหลักเป็นพื้นฐานอยู่ เป็นขอเริ่มต้นจากการดำเนินชีวิตที่ดี คือรู้จักบุญรู้จักบาปรู้จัก นรกรู้จักสวรรค์รู้จัก อานิสงส์ของบุญอานิสงส์ของทาน รู้จัก ผู้ที่มีศีลมีธรรมมีอยู่ในโลกนี้ผู้มีคุณธรรมมีอยู่ในโลกนี้พระอริยเจ้า ก็ยังมีอยู่ได้ถ้าปฏิบัติตามอริยมรรคแปดนั้นได้ มีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเคารพพ่อแม่มารดาบิดาของตน ละเคารพพระศาสดา มี รักในคุณงามความดี และก็เชื่อเรื่องทุกข์เชื่อเห็นว่าทุกข์เกิดเพราะเหตุ และพยายามละเหตุนั้น เพื่อจะได้ พ้นจากทุกข์แล้วก็เพื่อปฏิบัติ ตามแนวทางอริยมรรคแปดเพื่อพ้นจากทุกข์นั้นด้วย นี่เรียกว่าผู้ปฏิบัติธรรม ทีนี้ที่พวกพ่อออกไม่ออกก็เข้ามาในวัดเราเข้ามาเพื่ออะไร เราเข้ามาเพื่อหนีจากภัยวัฏจักรวัฏสงสารหนีจากความทุกข์ทั้งหลาย เราเข้ามาเพื่อความเยือกเย็นความสุขความสบาย เราเข้ามาไม่ใช่เพื่ออะไร เพื่อหนีจากภัย เราเข้ามาเพื่อปฏิบัติ เราเข้ามาเพื่อสร้างตนเองให้เป็นคนดี สร้างคนตนเองให้เป็นผู้มีศีล สร้างตนเองเพื่อพัฒนาวาจาและกิริยาของตนและความคิดของตน ให้มีความสงบสุข ให้เปลี่ยนจิตใจนั่นนะให้เกิดความสันติสุขขึ้นมานะ จิตใจที่ฟุ้งซ่านนั้นเราก็พยายามปล่อย พยายามวาง พยายามทิ้ง โดยการทำให้จิตใจสงบสุขด้วยการเกิดกุศลธรรมขึ้นมา เราก็กำหนดให้ระลึกถึงพุทโธ ระลึกถึงธัมโมระลึกถึงสังโฆบ่อยๆถ้าระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆนะจิตใจก็สบาย เป็นสรณะเป็นที่พึ่งของเรา เมื่อเมื่อเกิดความ ความเกิดแก่เจ็บตายเกิดขึ้นแก่เราแล้วไม่มีที่อื่นที่พึ่งได้ ก็ต้องพุทโธธัมโมสังโฆเป็นที่พึ่งอันสูงสุดของเรา เทวดาไม่ใช่ที่พึ่งของเราได้เทวดากันความตายก็ไม่ได้ กันความเจ็บก็ไม่ได้ จะกันความแก่ก็ไม่ได้ แต่ธรรมะนั่นนะ มันทำให้เรา พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายได้ ทำให้เราหลุดพ้นหนีจากการเวียนว่ายเกิดในวัฏจักรวัฏสงสารได้ อ่านี่แหละแต่ธรรมะนั่น ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดผลทันทีมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆฝึกค่อยๆหัด ทีละนิดทีละหน่อยจนต้องเป็นอุปนิสัย เป็นอุปนิสัย ถ้าเป็นอุปนิสัยแล้วมันก็มันก็เข้าไปอยู่ในจิตใจของเราคล้ายๆว่าเป็น เป็นนิสัยของเราคาดมาได้ บางคนนั่นน่ะโอ้ยต้องมาวัดทุกวันละคาดไม่ได้ละถ้าคาดรู้สึกขาดอะไรสักอย่างในชีวิต บางคนโอ้นั่งสมาธิขาดแล้วมันรู้สึกดิ้นรนมันมันไม่สบายใจ มันขาดอะไรสักอย่างคือขาดความดีขาดความสงบ ความเยือกเย็น ในชีวิตประจำวันมันก็ดิ้นรนรู้สึกอึดอัดใจ อ่าบางคนโอ้ย อ่า ถ้าศีลขาดโอ้ทุกข์เลยต้องรีบตั้งสัจจะอธิษฐานว่าจะรักษาศีลต่อไป อ่า เมื่อวานอาจารย์ก็ได้คุยกับอาจารย์ประมงโส ที่ออสเตรเลียประเทศออสเตรเลียเพราะเพิ่งไปเยี่ยมท่านหนึ่งเดือน อ่าอาจารย์ประมงโส ท่านก็เป็นพระที่บางครั้ง อ่า ท่านชอบ กระดุนโยมเหมือนกันนั่นน่ะ ท่านก็เล่าให้ฟังนั่นน่ะ ที่ว่าท่านบางครั้งเวลาโยมอธิษฐานศีลสมทานศีลขอศีลจากท่าน ท่านบอกว่าโอ้ยมาขอแล้วขออีก ท่านก็เลยจะไม่ให้ศีลตามลำดับปาณาติปาตา อ่าครั้งที่อ่าครั้งที่แล้วท่านบอกว่าโยมไปขอศีลห้าท่านก็ให้สุราก่อน มูสา กาเม อ่า อาดินาและอ่า ปานาที่หลัง โยมก็โยมก็งงนั่นน่ะ อ่า เขาก็อธิสมถานศีลห้านะขอศีลห้าท่านก็ ให้ขึ้นสุราก่อน มูสา อ่าโยมก็เลยงง อ่า เอ๊ะคิดว่าเอ๊ะอาจารย์เป็นอะไรวันนี้น่ะนะ อ่า แทนที่จะขึ้นปานาติปาตาก็ขึ้นสุราก่อน แต่อาจารย์พรหมท่านบอกว่า ทำไมท่านไปแย่อย่างนั้น เพราะอะไร อ่า มันสูงมากมันติดสุราเยอะนะนะ นะ มันก็ต้องเอามาก่อนนั่นแหละนะ ไม่เอามาที่หลังมันชอบลืม อ่า มันเอาสุดท้ายมันคิดว่าไม่สำคัญ อืม ก็เลยท่านก็ขึ้นสุราก่อนมันก็เลยยอมก็คิดเอ๊ะ ที่เรา ต้องขึ้นสุราวันนี้นะเอ๊ะขึ้นก่อนมันก็เลยกลับบ้านก็สำนึกเลยเอ๊ะอาจารย์ปรมมาให้สุราก่อนนั่นนะ อ่าแหมมันเวลามันก็ ยกแก้วขึ้นมามันก็คิดถึงที่อาจารย์ปรมให้สุราก่อนมันก็เลยอายขึ้นมานั่นนะ อ่ามันก็ทำให้คิด ถ้าหายแต่พานานั่นนะอาทินาอ่าคาเมมุสาสุรานั่นนะเหมือนเดิมทุกวันละมันก็ยอมก็จืด โยมก็เลยสักแต่ว่าพูดตามแล้วไม่คิด อ่าท่านก็เลยสลับกัน อ่าพลิกหลัง อ่าท่านก็พลิกคว่ำเลยนั่นนะให้สุราขึ้นก่อน อ่าเพราะอะไรสังเกตดูไหม เวลาเมา อ่า อ่ามันก็ชอบโกหก งาน เวลาโกหก มันต้องปกปิดว่ามันไปเที่ยว งาน แล้วก็ไปเที่ยวมันก็มันก็นั่นมันก็บางครั้งมันขโมย อ่าขโมยเงิน อันนี้ขโมยเวลา อืม อ่า มีเมียหนึ่งมีเมียสองมีเมียสามมันก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงมันนี่ อ่ แล้วก็เอาละมันก็ต้อง สั่งเยื่อสั่งเนื้อสั่งอาหารนั่นน่ะมันชอบ จิ้มกับเหล้าอยู่แล้ว แก้มกับเหล้าอยู่แล้วมันมันชอบ มันก็เลยฆ่าสัตว์ไปด้วย งาน อาตมาไปประเทศลาว ก็นั่นแหละไปประเทศลาวไปหลวงพระบางกับปากสีนี่นะ ผ่านตลาดขายของที่ด่าน มีขวดเหล้าเต็มเลยนั่นน่ะ ที่ตั้งขายแล้วนะโอ้ประเทศเราขายเหล้าเก่งแล้วนะ มีงูเขียวตอง อ่าตองในเหล้า มีตะขาบมีตุ๊กแกมีอะไรสารพัดอย่างเลย อ่า ตั้งขายอยู่เป็นแถวเลย อ่านั่นแหละเราก็เลยคิดโอ้นั่นแหละ อ่ามันเหล้ากับการฆ่ามันก็อยู่ด้วยกัน อ่า นี่ก็เลยอาจารย์ปล่อมท่านก็เลย อ่า พลิกเลยนะนะเออให้สุราก่อนจะได้คิดบ้าง คิดเรื่องศีล อืม แต่แทนที่จะคิดเรื่องศีลมันก็คิดเรื่องพระเอออาจารย์ปรมเป็นยังไงเนาะวันนี้น่ะนะนะ อ่าแต่ที่จริงท่านก็อยากจะให้เราคิดเรื่องศีลของตน ท่านก็พลิกอย่างนี้นะอยากจะให้คิดเนี่ยอาตมาเคยเห็นหลวงพ่อของเราเหมือนกัน ยิ่งช่วงสงกรานต์ ช่วงสงกรานต์เห็นหลวงพ่อท่านก็ให้ศีลตามลำดับ แต่ถึงสุราให้สองครั้งสามครั้ง นะ ให้ครั้งเดียวมันมันก็สักแต่ว่าว่าตามแล้วนะนั่นนะ อาตมาเคยเห็นทางเหนือเวลาเขารับศีลเขาพับนิ้วมือลงนั่นแหละ ถามเขาว่าทำไมพับนิ้วมือลงนั่นแหละบอกว่าไม่รับศีลข้อที่ห้า โอ้มันบ้าถึงขนาดนั้นล่ะมันเกี่ยวอะไรนั่นน่ะ อ่า อ่าอันนี้มันก็ พานาคาอดินานั่นน่ะมุสาอ่า มันเอาอยู่ แต่เวลามาถึง สุรามันพับนิ้วมือลงนั่นน่ะบอกว่าไม่รับแล้วล่ะ นั่น โอ้แบบนี้ก็มีนั่นน่ะมันคิดแบบไหนไม่รู้ ก็เลยต้องเปลี่ยนแล้ว ให้สุราก่อน ขึ้นสุราก่อนจะได้คิด จะได้สำนึกว่าโอ้ศีลมันเป็นยังไงศีลของเรามีหรือเปล่า เราโกหกพระพุทธเจ้าหรือไม่ นะ เราโกหกหรือเปล่าไม่ใช่โกหกพระดอกเพราะพระมันไม่ใช่ท่านเป็นผู้ให้ศีล เราก็รู้กันอยู่ท่านก็ไม่ได้ท่านประกาศเฉยๆไม่ใช่ท่านให้ดอก ศีลมันให้กันมาได้ อ่า อ่าเหมือนเหมือนหัวใจ หัวใจยังเปลี่ยนกันได้ แต่ศีลเป็นนามธรรมมันขึ้นกับการกระทำของเรา เราก็แลกกันมาได้ แต่ท่านประกาศศีล ถ้าผู้มีสติปัญญาผู้นั้นจะสมาทานเพื่อรักษา เพื่อให้เป็นศีลของตนเป็นความดีของตนเอง ผู้ได้ทำกรรมใดผู้นั้นเป็นผู้รับ ถ้าเราสั่งกรรมดีโดยการรักษาศีลก็นั้นละศีลก็เป็นสุคติศีลก็ศีลก็ทำให้เกิดโภคทรัพย์ขึ้นมาศีลก็ทำให้นำไปนิพพาน นี่แหละมันก็เป็นหลักของความดี ที่จะเกิดขึ้นโดยการประพฤติปฏิบัติของเรา การปฏิบัติธรรมนั้นเป็นเรื่องสำคัญมาก อย่าไปห่างจากศาสนา ทุกวันนี้อ่า ก็เลยเรื่องนี้มันก็น่าคิดอยู่ว่าโอ้ หลักของศาสนาหายไปไหน อ่า เวลาคนเกิดความทุกข์ขึ้นมาเกิดลำบากขึ้นมาเกิดเศรษฐกิจไม่ดีขึ้นมาเกิดปัญหาขึ้นมา ก็วิ่งไปหาวัตถุภายนอกมาห้อยคอ คิดว่าทุกข์ก็ต้องหาย สุขก็ต้องเกิด อันนี้แหละเหมือนคนที่อยู่ในบ้านที่กำลังไฟไหม้อยู่ พระพุทธเจ้าก็ร้องเรียกให้ออกจากบ้านซะ เขาก็เลยเออเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน วิ่งไปหาความสุขก่อน ดูโทรทัศน์ก่อนเออ ยังไม่รู้เรื่อง นะแต่ผู้ฉลาดที่เชื่อพระพุทธเจ้าก็จะต้องทำตามคำสั่งท่าน รีบเชื่อท่านและรีบ เอาตัวรอดโดยการประพฤติปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญา ที่ดีที่งามที่ถูกต้องที่จะทำให้พ้นจากทุกข์ได้ แก่ทุกข์จริงพ้นทุกข์จริงแก่ปัญหาได้อันแท้จริง การเอาวัตถุภายนอกเป็นสรณะเป็นที่พึ่งไม่ใช่หลักศาสนา ต้องเอาคุณธรรม เอาความดีไปปฏิบัติเพื่อเป็น ความดีของตนนั่นเป็นหลักศาสนาที่จะสร้างความสุขความเจริญแก่พวกเรา ก็เลยในวันนี้อาจารย์ก็ได้แสดงธรรมพอสมควรแก่เวลาก็ขอให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ยึดหลักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งงานแท้จริงของพวกเราทั้งหลายเพื่อจะได้ มีความสุขความเจริญความสุขทางโลกความเจริญทาง ทางโลกความสุขทางธรรม และความเจริญทางธรรมต่อไปก็ขอให้เอวังเคียนี้